คุณทราบไหมคะว่าการเจ็บป่วยของเราในปัจจุบันนี้ ถ้าจะแบ่งให้เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็สามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกได้แก่กลุ่มที่เกิดมาจากการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อต่างๆ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พอๆกันเลยก็คือ กลุ่มที่ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ ซึ่งกลุ่มนี้เองก็เกิดจากพฤติกรรมต่างๆ ที่เราทำกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วก็ทำอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงพฤติกรรมของมนุษย์ แปด ข้อที่ทำให้ป่วย ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ใน แปด ข้อนี้ เราก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ไม่ยาก เบื้องต้นดิฉันจะขอแบ่งสาเหตุของอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ คือ สี่ อ และ สี่ อาร์ จำง่ายๆนะคะ ก็คือ อุด อิ อด แล้วก็ออก ทีนี้มาพูดถึง สี่ อาร์ ค่ะ อาร์ แรกนะคะ ได้แก่อาหาร อาหารค่ะ เวลาที่เราทานเราจะต้องเลือกนะคะว่ามันจะต้องไม่ใช่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วย คือไม่กินอาหารดิบ ไม่กินอาหารเกินกำลังธาตุ คือหมายความว่าเกินมากจนร่างกายไม่สามารถจะย่อยได้หมด กินสุกๆดิบๆ หรือกินล่วงผิดเวลานะคะ อันนี้จะทำให้ระบบการย่อยทำงานปรวนแปร อา ที่สองค่ะ อากาศ เมื่อเราอยู่ในที่ที่เย็นเกินไปหรือร้อนเกินไปอันนี้คือปัญหาที่ทำให้ร่างกายเขาจะต้องปรับตัวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะคะสลับกันไปมาแบบนี้อย่างบางคนทำงานห้องแอร์แล้วออกไปเดินร้อนๆแล้วกลับมาห้องแอร์แล้วเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราจะเปิดกันเย็นจัดเลยบางคนต้องบอกว่าที่ทำงานต้องใส่เสื้อหนาวอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่ร่างกายเนี่ยเขาจะปรวนแปรตลอดเวลาเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเขาเรียกว่ากระทบร้อนกระทบเย็นบ่อยๆ ปรวนแปรบ่อยๆก็ป่วยได้เช่นกันค่ะ อาต่อมาค่ะคืออารมณ์อารมณ์ที่พูดถึงนี้ส่วนใหญ่จะถูกกระทบด้วยอารมณ์ที่เรียกว่าโทสะคือความโกรธความแค้นความเคืองอารมณ์เสียตลอดเวลาเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ค่ะลักษณะงานของเราส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดความเครียดทำงานหนักเครียดมากก็ป่วยได้เช่นกันเห็นว่าบางคนนะคะทำงานในระดับบริหารทำงานทั้งวันนะคะแทบจะไม่มีวันหยุดเลยกลางคืนก็ทำต้องเตรียมงานสำหรับวันรุ่งขึ้นกลางวันก็เครียดทั้งวันอันนี้โอกาสที่จะป่วยก็เร็วขึ้น อาสุดท้ายนะคะก็คืออาลัย อาลัยในที่นี้หมายถึงอารมณ์โศกเศร้าเสียใจ ที่มากเกินไป บางครั้งอารมณ์เครียดอารมณ์เศร้าจากปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยของเราเนี่ยมันก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะป่วย มากขึ้นเขาเขาเรียกว่ากายป่วยจิตป่วยถ้าจิตป่วยกายก็ป่วยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณทราบว่าแปดอนี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเราก็แค่เข้าใจและก็หลีกเลี่ยง คลิปในวันนี้ค่ะจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะคะถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมได้แชร์ต่อไปให้กับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยแล้วก็ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามใดๆก็สามารถติดต่อมาใน inbox ได้เลยนะคะดิฉันเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพดีๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ